เช็คเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2569 จ่ายตามช่วงอายุได้กี่บาท สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับพี่ข้าวแจ้งข่าวเล่าเรื่อง ซึ่งทางช่องก็นำสาระข้อมูลดีๆ จากมาตรการของรัฐมาฝาก วันนี้จะเป็นอะไรนั้นติดตามรับชมในคลิปนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อัปเดตเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2569 จ่ายตามช่วงอายุได้กี่บาท รายใหม่เข้าเกณฑ์ลงทะเบียนอย่างไร เช็คขั้นตอนกันเลยค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2569 อัปเดตการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งปีงบประมาณใหม่ 2569 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอายุเกณฑ์การจ่ายเงินยังคงเป็นไปตามเดิมนะคะ โดยกรมบัญชีกลางจ่ายเงินให้ตามช่วงอายุดังนี้ 60 ถึง 69 ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตราเดิม 600 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ 70 ถึง 79 ปีก็จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 700 บาทต่อคนต่อเดือน และ 80 ถึง 89 ปีก็จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 800 บาทต่อคนต่อเดือน 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน โดยงวดเดือนธันวาคม 2568 เงินเข้าวันอังคารที่ 9 ธันวาคม 2568 ผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ซึ่งผู้ได้รับสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ 3 ช่องทางนะคะ ตรวจสอบเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนธันวาคม 2568 1 ช่องทางหลักในการตรวจสอบสิทธิ์และผลได้รับเงินในโครงการแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งแอปพลิเคชันทางรัฐนี่ก็สามารถตรวจสอบได้หลายอย่างนะคะ โหลดมาไว้ในเครื่องก็จะมีผลดีมากนะคะ 2 เว็บเพจรวบรวมข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ของโครงการเว็บไซต์กระทรวงการคลังค่ะ 3 call center สำหรับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนสายด่วน 1111 นะคะ และสำหรับการลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่นะคะ คุณสมบัติที่เข้าเกณฑ์ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสามารถติดต่อลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2570 ได้แล้ว ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 และเดือนมกราคม 2569 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ซึ่งผู้สูงอายุเข้าเกณฑ์ต้องมีคุณสมบัติเป็นไปตามกำหนดดังนี้ สัญชาติไทยเป็นผู้สูงอายุรายใหม่และยังไม่เคยลงทะเบียน เป็นผู้ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ 2569 เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2509 จนถึงวันที่ 1 กันยายน 2510 4. ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้จัดให้อย่างเป็นประจำ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ 1. บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย 2. ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบัน 3. สมุดเงินบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ์ผู้ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์สำหรับกรณีประสงค์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคาร ในกรณีผู้สูงอายุไม่สามารถมาลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองนะคะ สามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้แก่ผู้อื่นที่ผู้อื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้นะคะทุกคนสำหรับสถานที่ลงทะเบียนนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต หรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบต.ที่ผู้สูงอายุมีภูมิลำเนาอยู่นะคะ วันนี้เราก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2569 จ่ายตามช่วงเวลาไหนได้กี่บาท ผู้สูงอายุท่านไหนที่อายุครบ 60 ปีก็รีบไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพดี สวัสดีนะคะ